วินครับมาร่วมงาน
ครับ
เปิดตัวนิตยสารนี้ The Legend เป็นยังไงบ้างความรู้สึกหน่อยครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับจริงๆวินก็มีโอกาสได้ขึ้นปกนิตยสารของ Hashtag Legend เนี่ยเป็นเล่มแรกด้วยครับก็ดีใจมากๆครับที่ในที่สุด Hashtag Legend ก็มีสาขาที่ไทยแล้วครับ
เออ
เราเป็น first cover
First เลย
ในไทยเลย
ใช่ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติดีใจมากๆตอนแรกยังตกใจเลยว่าโอ้เขาเลือกเราเลยเหรอเพราะว่าตอนแรกเขาติดต่อมาก็บอกเป็น first cover เลยนะอะไรอย่างเงี้ยดีใจครับ
อย่างในนิตยสารมันจะมีแบบแฟชั่นที่หลากหลายอะไรยังไงบ้างครับวิน
ครับ ครับจริงๆก็ของนิตยสารเล่มนี้ครับวินมีโอกาสได้ร่วมงานกับนาฬิกาพานาไลนะครับก็ต้องขอบคุณพานาไลด้วยนะครับที่ให้โอกาสวินได้มาสวมใส่แบรนด์ของพานาไลนะครับก็จริงๆก็เสื้อผ้าเป็นของพาราแน่นอนนะครับแล้วก็เรียกว่าชุดนี้สวยหลากหลายลุคเลย
เราเองได้มีโอกาสได้ดู cover ในต่างของต่างประเทศบ้างไหม
ของต่างประเทศเราดูอยู่แล้วครับเราติดตามอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆเราก็แอบดูเราด้วยเพราะว่าเราก็แบบมีไปโผล่หลาย cover ในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ติดตามอยู่ครับ
อย่างกับคำว่าแฟชั่นของวินในปัจจุบันเรามองยังไงบ้าง
โอ้จริงๆคำว่าแฟชั่นของผมค่อนข้างแบบว่าเปิดกว้างขึ้นมากๆเลยจากเดิมครับอย่างตอนแรกนี่เราแทบจะ no idea เกี่ยวกับแฟชั่นเลยแต่พอได้เข้ามาทำงานในวงการทำให้เราแบบเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นได้ไปดูแฟชั่นโชว์เป็น front row อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบเห็นเทรนด์ใหม่ๆมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อย่างตอนนี้มาที่ไทยแล้ว สำหรับวินเรารู้สึกไงบ้างนิตยสารมันกว้างนะ The Legend เองก็จะมาตั้งที่ไทยด้วย
ดีใจครับดีใจก็รู้สึกว่าจริงๆเขาเรียกว่าวงการบันเทิงไทยก็เรียกว่าเป็นที่น่าสนใจของระดับเอเชียระดับโลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเพราะว่าผมพูดมาตลอดว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายของผมที่ผมอยากจะผลักดันวงการบันเทิงไทยไม่ว่าจะเป็นส่วนมากหรือส่วนน้อยก็ตามแล้วก็เห็นไม่ว่าจะเป็นสาขาต่างๆที่มาเปิดในไทยเยอะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆครับ
ให้วินฝากหน่อยครับสำหรับการที่อยากจะติดตาม
ได้ครับยังไงก็ขอฝากนิตยสาร Hashtag Legend ด้วยนะครับรับรองว่าโหมีหลายเล่มแล้วตอนนี้เห็นหลายปกเห็นพี่ๆศิลปินท่านอื่นก็ได้ขึ้นปกมากมายเลยนะครับยังไงก็รอติดตามครับรับรองว่ารูปสวยๆเต็มเลยแน่นอน
อ่ะอย่างตอนนี้วินยังอยู่ไทยหรือว่าบินไปต่างประเทศไหมเป็นแบบ world tour หรือมีอะไร
ช่วงนี้อยู่ไทยเยอะครับผมแล้วก็จริงๆเดี๋ยวเสาร์นี้ก็ไปมาเลเซียแล้วอะไรครับแล้วก็เดี๋ยวมีสิ้นเดือนก็มีไปประเทศเกาหลีเหมือนกันอะไรก็จะเริ่มกลับมาบินแล้ว
ไทย
เริ่มกลับมา
เริ่มกลับบินแบบ
รัน รันวงการเครื่องบิน
เครื่องบิน
อีกครั้ง
ใช่เรียกว่าไปเติบโตในเครื่องบินอีกครั้งหลังจากที่แบบห่างหายไปนาน
มาก่อน อย่างมาเลมีโปรเจกต์อะไรกับวินบ้างครับ
มาเลนี่ก็ไปร่วมกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับที่นู่นครับไปร่วมอีเวนต์ ใช่ส่วนไปประเทศเกาหลีสิ้นเดือนเนี่ยก็ไปรับรางวัล ใช่ใช่
เป็นรางวัลเป็นแบบ
รางวัลเป็น Rising Star Award Outstanding Star
เราเองก็มีโอกาสได้รับรางวัลจากต่าง
ก็มี ต่างประเทศเยอะ
ประเทศค่อนข้างเยอะได้รับ การยอมรับจากแฟนๆเป็นไงบ้าง
โอ้ดีใจครับเกินฝันเหมือนกันเนาะคือตั้งแต่เราเข้าวงการมาแรกๆเราก็ไม่ได้คาดฝันเลยว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้รับรางวัลกับเขาอะไรเงี้ยครับแต่พอแบบมัน beyond ไปถึงแบบรางวัลต่างประเทศมันก็ทำให้เหมือนเป็นแบบแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานต่อไป
นอกจากวงการบันเทิงแล้ววงการธุรกิจเราเองก็รันเหมือนกัน
วงการ ธุรกิจ
วงการธุรกิจเนี่ยต้องเอาทิชชู่ซับหน้านิดนึง
เห็นแล้ว
เพราะว่า เหงื่อจะเข้าปากแล้ว
ล่าสุด ล่าสุดนะ เรา เราไม่โยนให้น้องเหรอ ตรงนี้มีมือสิ
ครับ
อ่ะวงการธุรกิจตอนนี้ค่อนข้างเติบโตเลยทีเดียว
อ๋อครับผมก็เต็มที่ครับเต็มที่ทั้งสองด้านเลยนะไม่ใช่แค่วงการธุรกิจอย่างเดียวแต่ว่าในวงการบันเทิงเองเราก็เต็มที่มากๆในธุรกิจเองเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
เจ้าชายขนมหวานกัน
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับคือเราเป็นคือต้องบอกว่าธุรกิจเนี้ยเริ่มมาจากสิ่งที่เราชอบจริงสิ่งที่ครอบครัวเราชอบมากๆก็คือชอบกินนั่นเองมันก็เลยเกิดเป็นจุด
ค่ะ
เกิดขึ้นมาที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับของกินครับ
ขยายสาขาใหม่แล้วด้วย
ใช่ขยายสาขาครับ
ล่าสุด ไปเปิดที่ไหนยังไงคะ
ล่าสุดก็เปิดหลายที่แต่พูดชื่อห้างไม่ได้
ค่ะ
ก็ประมาณ12สาขานะครับผม
ทั่วประเทศหรือว่าในอยู่ในละแวก
ในกรุงเทพครับในกรุงเทพครับตอนนี้ครับแต่ว่า
กรุงเทพก็
plan ของปีหน้าก็พยายามที่จะไปต่างจังหวัดให้มากขึ้นเนี่ยครับเพราะว่าจริงๆก็มีลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยทักเข้ามา inbox เข้ามาเยอะมากว่าอยากให้ไปเปิดที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม หา location ที่เหมาะแล้วก็ไป
ก็คือจับจ่ายซื้อหาได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ครับเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับ
ก็คือแบบสามารถไปแบบหน้าร้านได้อะไรได้
ใช่ใช่
เห็นล่าสุดว่าไป คอสกับน้องเนยมา
น้องเนยใช่ครับผมโหต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราแบบอยากทำมากๆแล้วก็แบบรอคอยมากๆจริงๆโปรเจกต์นี้เรามีการประชุมกันมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจนถึงวันที่แบบเราถ่ายทำวันที่แบบจะปล่อยตัว ad ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปถ่ายปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยคนเต็มกองผมเลยคือทั้งออฟฟิศเนี่ยไม่ทำงานเลยมาอยู่ที่กอง ทุกคนอยากเจอน้องเนยมากแล้วพอแบบเราก็ได้เจอน้องเนยครั้งแรกเหมือนกันก็รู้สึกว่าโอ้โหน้องน่ารักมากๆครับ
เราสัมผัสอะไรได้ในตัวของ บอกมาค่ะ มาก่อน
สัมผัสถึงความน่ารักความสดใสที่แบบมันธรรมชาติมากๆใช่มันธรรมชาติมากๆขนาดเราแบบเราเห็นเองตอนแรกเราก็แบบเออน้องน่ารักดีนะเห็นผ่านในโซเชียลอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอตัวจริงปุ๊บเหมือนเราโดนตกอ่ะเหมือนเราแบบว่าอยู่ในห้วงความน่ารักของน้องเลยอะไรเงี้ยครับ
คือแบบแค่ปล่อย teaser มาหลายคนก็ค่อนข้างฮือฮาที่
ครับ
ทำไมชินถึงเลือกที่จะมาเพื่อโปรเจกต์น้องเนย
คือต้องบอกว่ากับน้องเนยเนี่ยครับคือก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์เขาอยู่แล้วเป็นการ collab กันระหว่างแบรนด์ผมกับแบรนด์เขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ยังมี keep contact keep connection กันอยู่คุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับจนเราเกิดไอเดียเฮ้ยตอนนี้เราก็เป็นจังหวะที่เหมาะเพราะว่าร้านเราอยู่ข้างกันด้วยเราก็เลยบอกว่าถ้าเราทำโปรเจกต์ collab กันเนี่ยเราน่าจะทำอะไรได้เยอะนะครับใช่
เห็นว่าจะปล่อยวันที่10นี้แล้วด้วย
อะไรนะครับ
ปล่อย จะปล่อยวันที่10นี้แล้ว
ใช่เปิดวันที่10วันที่10ก็จะเป็นการที่ขายออฟไลน์ครับก่อนหน้านี้เราเป็น pre-order ที่ขายออนไลน์วันที่10เนี่ยเราจะขายออฟไลน์แล้วก็อยากให้ติดตามวันที่16
อ่า
ครับผม ยังเน้นอยู่วันที่16ใช่
มันจะมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็จะ ได้ความน่ารักคูณ2ด้วยกัน spoil แค่นี้กับวันที่16
เหมือนมีคนแซวว่าทางกองของ เหมือนช่วยกันเลี้ยงน้องเนย
ใช่ทุกคนคือเอ็นดูน้องมากแล้วก็แบบช่วยกันเชียร์ช่วยกันแบบว่าผลักดัน acting ของน้องเนยอะไรอย่างเงี้ยครับตอนที่แสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โหน้องก็เก่งมากๆด้วยครับ ได้
ค่ะ ซีรีส์หน่อย
ครับได้เลย
มันได้เลิกบ้างหรือยัง
เริ่มแล้วที่จริงก่อนมางานนี้ก็เพิ่งไปเวิร์กช็อปมาเอง
เริ่มแล้ว
กับซีรีส์
อ๋อ
Scarlet Heart
แสดงว่าเปิดเลิกแล้ว
ใช่เปิดเลิกแล้วแล้วก็เมื่อวานก็มีโอกาสไป read through ของ Enigma แล้วใช่ครับก็เริ่มแล้วครับเริ่มเร็วๆจะเริ่มแล้ว
จะเริ่มแล้ว ภายในปีนี้ไหมหรือ
ภายในปีนี้คือเป็น Enigma แต่ว่าตอนนี้ที่เริ่มก็คือเริ่มเรียนเริ่มเวิร์กช็อปของ Scarlet Heart ก่อนแต่ว่าจะเริ่มเปิดกองเนี่ยก็คือต้นปีหน้า
ต้นปีหน้าก็
ใช่
ก็ รอติดตาม
รอติดตามดู
รอติดตามใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายของ Enigma ให้จบก่อนด้วยครับสำหรับคิวของผมแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะก็เปิดของ Scarlet Heart ต่อเลย
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณวินครับขอบคุณวินครับ
ได้ขอบคุณครับครับ
อันนี้เธอถ่ายรูปนะ
เจอกันซ้ำก่อนลูกซ้ำก่อน
ครับก่อน